รักฟิโก้ที่สุดเลย ไม่รักละ ไม่รักละ รักพี่เนยดีกว่า มาพี่เนยมา มาหาพี่เนยดีกว่า พี่เนยมา ดูสิขวางทาง รักพี่เนยดีกว่า โอ้รักพี่เนย <laughs> ไม่รักพี่โก้ละรักพี่เนยดีกว่า มาพี่เนยมาหาแม่มา พี่เนยมาหาแม่มา <laughs> ไม่รักละ หมามันเน่าหมามันเหม็นแล้วไม่รักมันละ โอ้ยมันจะฆ่าแม่หรือไงเนี่ย โอ้โอ้รักรักรักเออเออเออไม่รักพี่เนยละรักพี่โก้เออรักพี่โก้ รักพี่โก้คนเดียว สุดที่รักของแม่ พ่อตัวน้อยของแม่ วิ่งได้ละพอละรักละโอเคโอเคโอ้รัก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 ที่สุดเลยรักรักมาก พ่อหนุ่มน้อยของแม่